คุณเคยได้ยินไหมว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักฟิสิกส์อัจฉริยะระดับโลก เคยยกย่องบางสิ่งว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก มันไม่ใช่พีระมิดอียิปต์ไม่ใช่กำแพงเมืองจีน แต่มันคือสิ่งที่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด และมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล สิ่งนั้นก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง ดอกเบี้ยทบต้น ฟังดูธรรมดาใช่ไหม แต่พลังของมันไม่ธรรมดาเลย ดอกเบี้ยทบต้นคืออะไร มันคือการที่ดอกเบี้ยที่คุณได้รับ ถูกนำไปรวมกับเงินต้นเดิม แล้วเงินก้อนใหม่ที่ใหญ่ขึ้นนี้ ก็จะสร้างดอกเบี้ยในรอบถัดไปอีก ลองนึกภาพแบบนี้ คุณปลูกต้นไม้เล็กๆวันนี้ แล้วต้นไม้นั้นก็ค่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับออกผล และผลเหล่านั้นก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกออกมาเป็นต้นไม้ใหม่เรื่อยๆ นี่แหละคือหลักการของดอกเบี้ยทบต้น ยิ่งนาน ต้นไม้เงินของคุณก็ยิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาอย่างมหาศาล คุณคงรู้จักคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์กันใช่ไหม นักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ของโลกผู้นี้ คุณปู่เริ่มต้นเส้นทางลงทุนตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ด้วยเงินเก็บประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และด้วยความเข้าใจในพลังนี้ คุณปู่ก็สามารถสร้างมันให้เป็น หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ ตอนอายุ สามสิบ ปี และปัจจุบันคุณปู่บัฟเฟตต์ซึ่งอายุ เก้าสิบห้า ปีแล้ว มีทรัพย์สินมหาศาลกว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่คือหลักการที่คุณปู่ใช้มาตลอดชีวิต คุณปู่มักจะเปรียบเทียบการลงทุนว่าเหมือนการกลิ้งก้อนหิมะ คุณปู่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาเนินยาวๆ ที่มีหิมะให้กลิ้งเยอะๆ แล้วเริ่มกลิ้งก้อนหิมะก้อนเล็กๆลงไป ยิ่งคุณเริ่มเร็วเท่าไหร่ ก้อนหิมะทางการเงินของคุณก็จะยิ่งใหญ่และทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น ดอกเบี้ยทบต้น ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือกุญแจสำคัญสู่ความมั่งคั่งในระยะยาว ที่ใครๆ ก็สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ แค่คุณเริ่มต้นเร็ว อดทน และสม่ำเสมอ เหมือนที่คุณปู่บัฟเฟตต์ได้พิสูจน์ให้เห็นมาแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมจะให้สิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อย่างดอกเบี้ยทบต้นทำงานเพื่ออนาคตของคุณแล้วหรือยัง